มึงพี่น้อง มื้อวานบ่ได้มาเกียไข่ เอ้ย เกียไก่ บ่อยู่บ้าน คาแต่ไปเดินเที่ยวอยู่ไอ้สวนดอกไม้พู้นจ้ะพี่น้อง บัดนี้อาหารเขาเกลี้ยงกระป๋อง เกลี้ยงเลยจ้ะ มื้อนี้เอาอันนั้นมา ขนมปัง ขนมปังมาให้เขากินนำเห็นบ่จ้ะ จักอาหารเขาพร้อมขนมปังพร้อมจ้ะพี่น้อง กิน มึงนางดำ ใหญ่ปานใดก็ยัดเข้าได้เด้อจ้ะนางดำนะ พู้นน่ะ นางมึงตูดนางแหน่พู้นน่ะ ใหญ่ปานใดก็ยัดเข้าได้จ้ะ นางดำนี่ มึง กินขนมปัง ขนมปังแล้วแม่ทิพย์บ่ บ่ บ่เฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆนะ แม่ทิพย์เฮ็ดเป็นชิ้นใหญ่ๆมาเลย บัดนี้ก็กินก็ประมาณนั้นน่ะจ้ะ อืม มึงนางดำ ขนมปังกินขนมปัง แต่กี้กินบ่เป็นเด้อจ้ะขนมปังนี่ บัดหลังๆมานี่มัก มันเปลี่ยนไปเรื่อยแหมจ้ะพี่น้อง ก็อันนั้นแหน่อันนี้แหน่จั่งซี้ ข้าวแหน่ขนมปังแหน่ ถ้าเราบ่กินเราก็เอามาให้ไก่จั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ผักนะ อาหารล้นปากจ้ะ ออกข้างนอกบ่ได้อีกแล้วจ้ะมื้อนี้ฝนตกจ้ะพี่น้อง อากาศเริ่มกลับมาเย็นคือเก่าจ้ะพี่น้อง เริ่มกลับมาหนาวคือเก่านะ ก็เลยบ่ได้ออกข้างนอกจ้ะ ขังไว้ในนี่ เขาอยู่ในบ้านเขาเนี่ยจ้ะ จั่งว่าอาหารเขามันหมด เพราะว่าอั่นฝนมันตก มื้อวานก็บ่ได้ออก เพราะว่าพวกแม่ทิพย์บ่อยู่บ้านเนาะ มื้อวานเนาะ กลับมาค่ำ ก็บ่ได้ออก ก็อยู่แต่ในนี่ ถึงออกไปเขาก็บ่ค่อยกินดอกจ้ะ บัดมื้อนี้ฝนตกเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกอีหลี เสียงฝนได้ยินบ่จ้ะ เนี่ย แต่ว่าเขามีอาหารกินจั่งซี้ เขาก็บ่ได้งึดดอกจ้ะ บ่อยากออกดอก ถ้ามีอาหารกินจั่งซี้ มีแนวล่ออยู่ข้างใน มาเกี่ยเงี่ย บัดนี้กลับออกไปบ่ได้เดะบัดทีนี้จ้ะ ฝนตก ถ้ากลับออกไปก็คือต้องผ่าฝนไปจ้ะ ฝนตก ตอนนี้ฝนตกจ้ะพี่น้อง ก็มึง มึง มึงนางดำ มึง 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 มึงนางกินใหญ่ปานใดนางก็สิยัดเข้าเด้จ้ะพี่น้อง มึง มึง มึงนางยัดเข้าได้อีหลีเด้จ้ะ เข้าอีหลีจ้ะเห็นบ่ โอ้ย มึง นางยัดเข้าได้อีหลีใหญ่ปานใดก็ช่าง นางดำนั่น ก็ซั้นกินงูได้เป็นโตบ่จ้ะพี่น้อง เขากินงูเป็นโตเลยเด้อจ้ะพี่น้อง งูอะ งูคือแม่ทิพย์ว่าล่ะ งูกาเด่นน่ะ อืม นางบ่กินแนวอื่นเลยเด้จ้ะ นางกินแต่ตัวนั้น มึง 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 ขนาดกินอยู่ปานนี้ก็ยังเว้า หือ คักอีหลีเด้นางดำนี่ กินปานใดก็เว้า บัดนี้มีใหญ่ปานใดก็ยัดเข้าไปได้ปากเพิ่นนั่น โว้ยจักอิหยัง พู้นน่ะทั้งกินทั้งขี้ก็มี บางโต มึง หวงกินเด้จ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็พาชมไก่เพลินๆจ้ะจะออกข้างนอกออกบ่ได้ จะกลับคืนกลับบ่ได้บัดทีนี้ฝนตกถ้า เมื่อกี้มันมันมันซานะจ้ะมึงมึงนางดำกินเข้าไป บ่เข้า เอาใหม่ <laughs> มึงถ้านางกินบ่เข้านางก็จะหือ เป็นลักกินนี่บ่ให้เห็นเด้จ้ะกินงูกันเด้จ้ะพี่น้อง จะหันหลังให้เราจั่งซั้นล่ะจ้ะพี่น้องหันหลังให้เราจั่งซั้น กินงู แม่ทิพย์เพิ่งเห็นเนี่ยไก่ตัวแรกที่กินงูจ้ะพี่น้อง ไก่แต่แต่ว่า ปีกายนี่ ปีกายบ่ บ่กินปีก่อนน่ะโอ๊ยปีแรกน่ะกินแล่นใส่เลยเด้อพี่น้อง นางดำนี่แล่นใส่เลยเห็นงูน่ะ ปีกายบ่เห็นกิน สงสัยแบบ <laughs> สิเข็ดจั่งใดบุนี่ อืมมึงมึงมึงนางกินเข้าไปยัดเข้าไป อืม ตัวอื่นเขาก็กินธรรมดาอยู่จ้ะ แต่ว่านางดำน่ะกินบ่ธรรมดา กินแบบ ชนิดแบบ มึงนางกินมึงมึงมึงเหนียงนางเนี่ยล่ะ แต่หั้นนางเป็นไก่ที่งามเด้จ้ะพี่น้องนางดำนี่งาม งามตัวอื่นก็ แต่ว่าไก่ตัวอื่นก็ไคเป็นตารักอยู่แต่ว่าหั้นสู้นางดำบ่ได้ ปุกลุกซุโตจ้ะพี่น้อง อืมโตนาง มันไก่คนละพันธุ์จ้ะ มึงมึง หวงกิน ไก่คนละพันธุ์ไปก่อนเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายเด้อจ้ะเด้อ พามึงไก่พา ไก่กินขนม มึงไก่กินขนมปังเพลินๆจ้ะพี่น้องพาฝนออกไปเลยจ้ะไปละค่ะบ๊ายบาย